ครับผม รีวิวหน้าไม้ครับ หน้าไม้ DIY ทำเองครับผม คันเป็นคันไฟเบอร์ครับ หนา 6 มิล ความกว้างเนี่ยอยู่ประมาณ 2 เซนครับ ครับผม แต่ว่าไอ้ตัวนี้บ่ได้จำกัดเด้อครับ เพราะว่าเวลาเฮาสิเฮ็ดนี่ เฮาสิเฮ็ดให้มันสัมพันธ์กับตัวนี้ครับ ให้มันสามารถใส่เข้าไปในรูนี้ได้ครับผม แล้วที่เหลือเฮาก็ค่อยแต่งเอาดอกครับ แต่ผมใส่ 2 เซนครับผม ระยะที่ผมใส่นะครับเนาะ ความยาวปีก ความยาวปีก 45 เซนครับ นี่ครับผม ปีก 45 มืดๆ นี่ความยาวของ อันนี้ก็บ่ต้องอะไรหรอกมั้งครับเนาะ อันนี้แล้วแต่ผู้มักเนาะครับ ความยาวของตัวหน้าไม้นี่ เอาตัวนี้ครับ ช่วงชักประมาณ 8 เซนครึ่งถึง 9 เซนครับผม สำหรับผม ผมว่าส่ำนี้ก็พอแล้วครับ <laughs> แต่ว่าลูกที่ผมใส่ ใส่เป็นลูกพลาสติกครับ แต่ว่าผมสั่งอันมาใหม่อยู่ก็เป็นอลูมิเนียม ลูกพลาสติก ความยาว 17.5 เซนครับผม ใส่นี่ครับ แนมบ่ทันลูกเลยครับ ตัวล็อกสายผมก็สิใส่แบบธรรมดาแหละครับ บ่มีอิหยังหลาย บ่มีซับซ้อนครับผม ตัวนี้แข็งแรงแน่นอน นี่ครับ บ่มีฉีกครับผม ไม้เนื้อแข็ง ตัวปล่อยสายแบบนี้ครับผม เราก็ดันขึ้น มันก็สิปลดสายออก ผมว่ามันบ่ซับซ้อนครับ แข็งแรงทนทานนำครับ ใช้งานง่ายครับผม แบบนี้ บ่ต้องไปดูแลอิหยังหลายก็ได้ตัวนี้ครับ นี่เป็นไม้ไผ่ก็ได้ครับ ที่ผมใส่ ผมใส่เป็นไม้ไผ่ แล้วก็สิมีตัวน็อตล็อกไว้ตัวหนึ่งไว้นี่ บ่ให้มันตกลงทางล่างครับ นี่ครับ ลูกที่ผมใส่ประจำ ลูกพลาสติกสีแดงหายไปแล้วครับ คลิปล่าสุดที่ผมเฮ็ดไปว่าหั่น เพื่อสูงโพด คิดว่าแต่มันสิย่อยลง มันบ่ย่อย มันตรงดิ่งเลย ข้ามหัวไวปานนั้นครับ หายซ้ำ หาก็บ่เห็นบาดนี้ สั่งไปแล้วครับ เดี๋ยวอีกจักสองสามมื้อ เดี๋ยวผมจะมารีวิวยิงตัวลูกดอกตัวใหม่ เป็นลูกดอกอลูมิเนียมเด้อครับ อยากรู้คือกันว่ายิงแล้วมันสิเป็นจั่งใด ถ้าผู้ใดมีอิหยังสงสัยก็ทักมาสอบถามได้เด้อครับ เกี่ยวกับการเฮ็ดหน้าไม้ กลไกอิหยังต่างๆ ครับผม นี่ช่วยอธิบายให้กันฟังได้ครับผม แลกเปลี่ยนประสบการณ์ อ๋อ อีกอย่างหนึ่ง ตัวโช้คนี่ครับ หาอิหยังมาทาจักหน่อยครับผม เป็นน้ำหมกน้ำมันหรือวาสลีนเจลอิหยังก็ได้ครับ ให้มันมื่นๆ ครับ มันจะรักษาสายเรา อันนี้คือกันครับ หาเอามาทาครับผม ขายอยู่ครับ แท่งคล้ายๆ คือยังลิปทาปากเรานี่ <laughs> มีอยู่ในเว็บครับผม มาครับผม สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวส่ำนี้ก็ได้ครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ